สวัสดีครับท่านผู้ชม เพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็ทักทายนะครับแวะมาทักทาย ก็จะมาเล่าเรื่อง การที่ผมเนี่ย เป็น ยูทูบเบอร์นะครับเป็นยูทูบเบอร์ว่ามาอย่างไงนะครับผมจะมาเล่าให้ฟัง อันที่จริงแล้วอ่ะผมก็ไม่รู้ครับนะครับว่าการทำยูทูบเบอร์เป็นยังไงนะครับการเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เป็นยังไงเขาทำกันยังไงลงคลิปยังไงอะไรผมไม่เป็นอะไม่รู้เรื่อง ทีนี้วันหนึ่งมีวันหนึ่งครับลูกสาวนะครับคนโตกลับจากภูเก็ต จะอยากกินไก่ต้มน้ำปลา ผมก็เลยจัดไปนะครับเพราะว่าผมจริงๆไก่ต้มน้ำปลาผมเป็นเจ้าของสูตรนะครับผมเป็นเจ้าของสูตรนะ หลายๆคนอาจไม่รู้นะครับผมเป็นคนคิดค้นนะครับ ผมกับเพื่อนรุ่นพี่นะครับคนที่บางสะพานนะครับที่ประจวบ เพราะนั้นไก่ต้มน้ำปลาผมจึงแน่นนะครับใครสู้ผมไม่ได้หรอกผมต้มฝีมือ ไม่ได้โม้ ทีนี้ ผมก็ ต้มนะครับต้มแล้วก็ลองถ่ายคลิปเล่นๆนะครับให้น้องลูกลูกสาวถ่าย บอกว่าลูกสาวลองถ่ายเล่นดูสิ ก็ลูกสาวก็ถ่ายมันสองสามนาทีนะครับถ่ายก็ตัดต่ออะไรก็ไม่เป็นกันมากหรอกแต่ลูกสาวเขาเป็นนะก็ตัดคลิปเป็นนะผมก็เลย เจอไหนๆถ่ายแล้วลองทำ YouTube หรือลองอัพลง YouTube ก็เลยลงนะครับ พอลงก็ หลายเดือนมากครับมันก็ไม่มีคนดูอะครับว่าคลิปคลิปบ้านๆเราเนี่ยเป็นคนโนเนมนะครับไม่มีไม่รู้จัก เพราะว่าการทำช่องใหม่ๆเนี่ยมันไม่ถ้าคลิปมันไม่ดีไม่อะไรมันก็จะไม่มีคนเข้ามาดูนะครับ ก็จับพลัดจับผลูไปอยู่ในกลุ่มนะครับกลุ่มที่เขา แลกซับแลกวิวอะไรกันแบบนี้ครับผมก็ไม่เป็นละไม่รู้เรื่อง เข้าไปก็เออเขาก็กดติดตามกดไปกดมาก็โดนหลอกมั่งอะไรมั่ง มันกดเข้ากดออกกดเข้ากดออกกัน ผมก็ทำทำไปพักนะครับก็ ทำไปสามสี่เดือนนะ <laughs> มีอยู่สิบสิบกว่าวิวเอ้สิบสิบเก้าซับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆก็มีมีเพื่อนอยู่ช่องหนึ่งเขาก็บอกว่าลองเข้ามาเวทีไลฟ์ที่ มีคน ติดตามเยอะนะลองเข้าไปคุยไปพบปะกัน ผมก็เลยลองเข้ามานะครับ แรกๆก็เข้ามาช่องคุณรัฐ นะครับ คุณรัฐ พา พากินพาเที่ยวอะไรนี่แหละ รัฐชาแนลนะครับ ที่อยู่ต่างประเทศนะอยู่เกาหลี ก็รู้จักกันก็คุยกันไปคุยกันมาก็ มีเพื่อนนะครับเริ่มมีเพื่อนก็จะเข้าไปทีนี้ก็เข้าไปเวทีของ ช่องนายพลดูเลยมั่งนะครับ ก็ ไปแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับ ก็เริ่มเป็นเรื่อยจริงๆไอดงไอดีผมไม่รู้ทำไม่เป็น มีไอดีเดียว ก็รู้จักเพื่อนๆมาเรื่อยก็เข้ามาเวทีตอนนั้นเวทีน้องขวัญสตอรี่นะครับ สมัยก่อนเป็นน้องขวัญสตอรี่แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น น้องขวัญแฟมิลี่นะครับ แล้วก็มาของช่องเฮียฉายอะไรนี่แหละ แล้วก็ท้ายสุดก็ขึ้นมาเวที มาเวทีหวีสวีเดนนะครับ น้องหวีนะครับ น้องสาว ก็อยู่ไลฟ์กัน ไลฟ์เขาเรียกช่วงนั้นเขาเรียกไลฟ์มาราธอนไลฟ์ดังมากเลยช่วงนั้นคนเต็มคนเต็มเลย ไลฟ์กันสิบสิบสองชั่วโมงครับ <laughs> เต็ม บางทีก็ต่อกันกลางคืน ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี เพื่อนๆนะครับ รู้จักเยอะก็เลย ก็มันก็มาเรื่อยๆไปจากนั้นแหละ จริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะเป็น YouTube นะครับ ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์หรอก ก็ไปเรื่อยๆ ก็รู้จักมาดงมาดามออตตี้ พี่แดงสุดวิไลอะไรพวกนี้ครับ อาร์ แอล Channel ผมจริงๆผมไม่มีกลุ่มของเขาหรอก ผมมามั่วๆ ผมก็แต่ผมให้ด้วยใจนะครับ ใครมาผมกดหมดแหละ ผมก็ไม่เคย ไม่เคยเอาเปรียบใครนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ทำเวลาในตอนท้ายที่เข้าไปชมคลิปใครนะ แต่ผม แถมให้เยอะนะครับ ผมจะบอกให้ ผมส่วนมากผมไม่ค่อยได้ได้ดูหรอก มาถามผมว่าคลิปดีไม่ดี ไม่ได้ดูผมกดตั้งไว้งั้นนะ ช่องบางพานชาแนลอีกช่องนะครับ เขาเด็ก ใช้ยังไงเขาก็ทำงั้นแหละ จน แล้วก็มานั่งคิดคิดดูก็ไม่น่าเชื่อครับไก่ต้มน้ำปลาตัวเดียวทำเป็นยูทูบเบอร์ เหลือเชื่อ แต่จริงผมนะผมทำผมเป็นกับข้าวนะครับ ผมทำกับข้าวหลายอย่างนะผมทำได้หลายอย่างทำได้เยอะละ ผมเคยอยู่ร้านอาหารนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องการตัดต่อคลิปนะครับ การถ่ายทำอะไร ผมก็ใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ ผมก็ทำไปเรื่อยๆ แต่ถ้าจะเอาหรูแบบภัตตาคารผมก็ทำได้ครับ แต่ว่าผมไม่ใช่ร้านอาหาร จะไปนั่งประดิษฐ์ประดอยเครื่องไม้เครื่องมือมันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นร้านอาหารสมัยก่อนเป็นเชฟเป็นอะไรก็มันเยอะนะครับ เครื่องมือมีลูกมือมีช่วยจะผัดแค่เราแค่ผัดอย่างเดียวก็ได้ครับ มัน ทำยังไงมันก็สวย ถ้ามีกล้องมีคน ถ่ายทำให้นะครับ มันก็สวย แต่นี่ถ่ายคนเดียวครับ แล้วก็ มา ให้ความรู้แก่คนที่ทำอาหารนะครับ บางทีเด็กรุ่นน้องอะไรเขาก็ทำไม่เป็นรุ่นหลานรุ่นอะไรนะครับ แล้วก็อย่างผมก็มีเมนูไทยๆ เมนูแปลกๆนะครับ มีประยุกต์นะครับ ผมก็ประยุกต์ให้ บางทีผมก็ เอาเมนูจีนนะครับ ซึ่งคนอิสลามเนี่ยทานไม่ได้ เพราะส่วนใหญ่มันเข้าหมู มันเข้ากับหมูนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว ผมก็เลยเอามาแปลงนะครับ ใส่เนื้อไก่ เนื้อเนื้อหมูมัน นิ่มนะครับ เพราะมันมีมันแทรก ทำอะไรมันก็ ออกอีกรสชาติหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมก็ใช้ไก่นะครับ แล้วก็ไก่เมื่อไก่เนี่ยเนื้อไก่อย่างเดียวมันไม่มีมันนะครับ มันกระด้าง ผมก็จะเอากุ้งเอาอะไรแบบนี้ใส่เข้าไปแทรกแทนนะครับ เพื่อจะให้ คนที่เขาเป็นอิสลามหรืออะไรนะได้ทำกินได้ครับ ได้รู้จักอาหารจีนว่าทำยังไงทำยากแค่ไหนนะครับ แล้วก็พวกอาหารไทยโบราณนะครับ แต่ผมก็ทำกินเอง ผมไม่ได้ ไปจัดจานให้สวยหรูอะไรแบบนี้นะครับทำไปเรื่อยเปื่อยนะครับ จน ปัจจุบันนี้ก็มี คนติดตามหมื่นกว่าหมื่นกว่าซับนะครับ ก็ดีใจนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็ ขอบใจนะครับ ดีใจ ดีใจนะครับ ที่ได้รู้จักเพื่อนๆมากๆนะครับ ทั่วโลก หลายๆช่องนะครับ ต่างประเทศมั่ง อะไรบ้าง ส่วนผมมีเท่าไหร่ผมก็ให้เพื่อนๆนะครับ ช่องใหม่ๆ ช่องเล็กๆอะไรผมก็ช่วยได้ ผมก็ช่วยหมดแหละ ผม สงสารนะครับ ผมนึกถึงผมตอนทำช่องใหม่ๆนะ เราก็ อยากจะมีซับเยอะๆนะครับ มีสิบเก้าซับอยู่สี่เดือนห้าเดือนนะ เพื่อนก็ไปเป็นพันแล้วเรา <laughs> งงเงงงเงก เพราะนั้นพอใครมาที่ผมเนี่ย ผมจะ กดให้หมดอะ ผมไม่ค่อยไม่ค่อยเว้นหรอก คืออยากให้ให้อยากให้ไปด้วยกันนะครับ อยากให้ให้ก้าวไปด้วยกัน ส่วนใครจะดังหรือว่าอะไรเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวครับ คลิป มันจะดังก็ดัง มันไม่ดังก็ไม่มันก็ไม่ดังครับ ไม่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 ทำไงให้มันดังมันก็ไม่ดัง ถ้า YouTube ไม่ดันนะครับ ก็หมดสิทธิ์ หรือว่าคลิปเราไม่ดีจริงๆนะครับ ผมเคยเปรียบเทียบนะครับคลิปบางทีคลิปของเขาก็ไม่ได้ดีอะไรนะครับถ้าเทียบกับคลิปเราเราเนี่ย มันก็ไปได้นะครับมันอยู่ที่จังหวะปล่อยคลิปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเราก็ไม่ได้ไปว่าใครว่า ดีไม่ดีมากน้อยแค่ไหนแต่เปรียบเทียบนะครับบางคลิปเขาก็สู้เราไม่ได้หรอกแต่ว่าเราไม่เราไปไม่ถึงไหน มีอยู่สิบเก้าวิวแบบเนี้ยยี่สิบวิว ของเพื่อนไปเป็นพันแบบนี้นะมันก็มีข้อแตกต่างข้อคิดเหมือนกัน แล้วก็พักหลังๆเนี่ย ทาง YouTube ก็ น่าจะเสียคนไปเยอะนะครับเพราะว่าทาง Facebook เขาเปิดคลิปเรียวนะครับก็ คนก็ไปสนใจไปอัดอยู่นู่นหมดพวกยูทูบเบอร์นะครับเป็นหลายแสนช่องนะครับไปอยู่ใน Facebook หมด นะครับ เพื่อนๆสังเกตได้เลย ที่ว่าเขาไม่ค่อยมาตอบคลิปตอบคอมเมนต์อะไรนะเพราะว่าเขาไปปล้ำกับคลิปเรียวอยู่ใน Facebook นั่นแหละ มันก็เลยช้านะครับส่วนใหญ่เพราะว่า ทาง YouTube เนี่ยคนเขาเหมือน ช่องมันไม่ดังไม่ดังนะครับพอไปไปทำคลิปเดียวนะครับเขาไปดังกันทาง Facebook นะครับ เขาก็เลยทิ้งทาง YouTube ไปเยอะนะครับหลายแสนช่องนะครับผมไม่เจอนะครับเพื่อนๆ หลายๆคนนะครับรุ่นรุ่นเดียวก็ไปอยู่ใน Facebook หมดเลย ทำคลิปเดียวกันหมด ผมก็เลยไม่รู้ยังไงครับไม่ไม่รู้ทาง YouTube เขาจะคิดยังไงนะครับเขาจะให้ตังค์ยากตังค์น้อย แต่คนไปเยอะ <laughs> เพราะว่าตังทาง YouTube มันได้ยากครับได้ได้ยาก คนก็เลยหันไปทาง Facebook นะครับแล้วก็ Facebook เขาดันนะครับส่วนใหญ่มันจะดันคำค้นหามันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกับกับ YouTube ก็เลยทำให้ช่องเขาดังหลายๆช่องก็เลยไปทำ Facebook กันหมดนะครับเปิดแฟนเพจ Facebook นะครับ ผมเองก็ทำนะไม่ใช่ไม่ทำทำกันแหละ ส่วนใครสนใจก็ลองไปหารายละเอียดดูนะครับ ลองไปหารายละเอียดดู ก็ คิดถึงเพื่อนๆนะครับผมส่วนมากผมก็อยากจะทำคลิปแต่ผมจะไลฟ์ผมไม่ค่อยไม่ไม่มีเวลามานั่งไลฟ์นะครับก็จะมาถ่ายคลิปแค่สิบนาทียี่สิบนาทีประมาณนี้นะครับ เพื่อจะได้คุย บ้างนะครับบางทีก็เงียบๆผมเนี่ยผมอยู่บ้านคนเดียวนะครับเพราะว่า แฟนอะไรเขาเขาไปนอนบ้านแม่กันหมดนะครับแฟนหรือว่าบางพานชาแนลนะครับเพราะว่าแม่ แม่ยายผมเนี่ยเขาติดเตียงนะครับเขาก็เลย ผมก็เลยอยู่บ้านคนเดียวนะครับก็แฟนแล้วก็ลูกก็ไปเลี้ยงยายเขานะครับก็ไปอยู่บ้านยายกันหมด แต่มันก็ไม่ได้ไกลกันหรอกมันใกล้ๆนี่แหละอยู่ประมาณ ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ บางทีอยู่คนเดียวก็เหงาเหงาเบื่อเบื่อก็นั่งอัดคลิปเล่น ได้คุยกับเพื่อนๆนะครับ ขอใครมีอะไรคอมเมนต์มาได้ครับ สนใจอะไรก็ปรึกษา การทำ YouTube หรือการทำคลิปเรียวอะไรก็ปรึกษาได้ครับ ผมไม่ได้หวงนะครับ ผมไม่ ไม่ไม่ไม่กักใครนะทำอะไรได้ผมก็บอกได้ ผมก็บอก ผมก็สอนไปเรื่อย เท่าที่ความรู้ที่ผมมีนะครับ สำหรับเพื่อนๆมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้เลยนะครับ ผมไม่นั่นอะไรสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้มาพูดมากหรอก แต่แค่จะมาเล่านึกถึงวันแรกๆที่เข้ามาทำ YouTube นะมันตลกดี ไก่ต้มน้ำปลาตัวเดียว ทำจนเป็นยูทูบเบอร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ชมคลิปเสร็จแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้บ้างก็ได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจ เพื่อจะได้เป็นกำลังเงินมั่งเงินนะไม่ได้ <laughs> ไม่มีตังค์ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ดังๆเฮงๆปังๆทุกช่องนะครับ รวยๆ